สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับแพรวพราวแสงทองนะคะ วันนี้แพรวพราวก็จะมาซื้อของเตรียมชุดเตรียมอุปกรณ์เตรียมเครื่องประดับอะไรต่างๆ เพื่อที่จะไปงานเปิดวงของพวกเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปกันเลยจ้าณเพลานี้ของพวกเรานะคะ ห้างก็ปิดหมดแล้วนะคะ แต่ละคนก็สู้นะคะ ถ้ามากับแพรวพราวทุกคนต้องบอกว่า อะไรจังหู้ ที่หลังกูบ่มาแล้วว่าสั่น ของน้ำก็เด้อจ้า สรุปแล้วว่าสิถ่ายคลิปก็บ่ได้ถ่ายจ้าเดี๋ยวมาถ่ายตอนสุดท้ายจ้า ตอนที่ของเราจะขึ้นรถนะคะ เอางานลงไตบ่ได้บ่
ได้ดี พี่จนมาเอาเป็นพ่วงหัน หอบ
เสือบ่คนก็จะมาเป็นลูกกันไปบ้านหรอก โดนมาแล้วสิพ่อหา
ไปซื้อมงกุฎขึ้นไปโดนเถอะติ
เอ้ยกุญแจรถ
สรุปแล้วบ่ได้ฮอดมงกุฎ ได้แต่ของอียูอย่างเดียว
ปล่อยอย่างพี่ไป KFC พี่น้อง
หมองเก้าดีละค่ะ โทรมาสองรอบของหมองเก้าค่ะ เนี่ยตอนนี้ละค่ะ ลูกบอกลาด่าเนี่ย ซื้อมาแล้วเว้ยเสื้อ มันเงินบ่เงินมาพ่อเป้าหมายมันบ่กลับ
<laughs>
มีทุกบนสื่อมันเบิดก่อน
เออ
เป้าหมายมันตั้งมาก
พี่เชื่อว่าถือถิ่มพี่น้อง ไปซื้อกินข้าวแล้วเนาะพี่แล้วบอกข้าวบากเลยไป KFC พี่นั่งหาประมาณเกือบ2 ชั่วโมงเพราะว่าทีมข่อยเรา ว่ามันลืมแล้ว
รถนี่นะจ้ะ
โอเคนะคะ ก็อย่างที่ว่าแหละเนาะดีที่มีรถ Fortuner คันหนึ่งเนาะวันนี้ไม่ปอจะขับรถมาให้เอื้อยมาสั่น กับพอดีจะเอาขึ้นรถ Fortuner ละพี่น้องเนี่ยของได้หลายเนี่ย กลับบ้านได้ค่ะ สรุปแล้ววันนี้เราก็ไม่ได้คลิปไม่ได้อะไรเลย ทายคอรอแคเลกาท่อนกาแท่น จนหอดเวลาสิเมื่อแล้วพี่น้องเมื่อย ข่านทายว่ามันข่านทายดอกมันว่ามีเวลา หอบของซอยกันไหมจ้า
ฉันบอกแล้วว่าฉันไปซื้อของนำ
โอ้ยกูได้หอบของแล้วกูจะได้หอบคนอะไรเงี้ย ก็ตอนนี้เราก็จะกลับบ้านยโสธรแล้วนะคะเขาก็จะ นอนคุยงานกันออมอมแอมแอม
บ่ได้นอนดอกมื้อนี้ แฮงได้ยินว่าสิเปิดวงจักสิหายังไม่พี่น้องเบิ่งอีกบัด
กลับไปนี่ก็ไปลุยงานอีกพี่น้อง เดินทางจาก ลำลูกกา ตอนนี้เวลากี่ทุ่มเฮ้ยจะหาทุ่มนั้นบ่หาทุ่มแล้ว
5 ทุ่ม 13
5 ทุ่ม 13แล้วนะคะทุกคนเราก็จะไปถึงบ้านประมาณ6-7 โมงเช้านะคะ ประมาณละค่อยเป็นค่อยไปพี่น้องบ่ต้องขับเร็ว ครับ พอดับพอดี ขี่ไปเรื่อยๆเมื่อยกับพัก ไปฮอดบ้านก็แจ้ง กับพอดีเฮานอน8 ชั่วโมง ไปฮอดบ้านก็สิไปเฮ็ดเวียกหลายสิ่งหลายอย่างพี่น้อง อันดับแรกไปฮอดบ้านก็สิอาบน้ำแต่งตัวไปรับลูกสาวน้องนาริตะสกอน
เอาสิไปหาอีหนูมื้อนี้ติ
ไปหาลูกตัวน้องคิดฮอดลูก
โอ้ยสัวสิฮอดก็สิ ตี 5บ่ได้ไปรับดอกสินอน
บ่ฮอดดอกตี 5สิหอเอาบ่แม่6 โมง
5 ทุ่มก็ฮอดแล้วเนาะตี 5
5 ทุ่มมันก็6 ชั่วโมงแล้วเนาะตี 5
แต่เฮาเมื่อตี 2ฮอดบ้านก็ยัง7 โมงอยู่
เออพ่อเสี่ยวบ่ขี่เร็วพ่อเสี่ยวยัน
แต่ว่านางบ่ขี่เร็วนางวานเฮาหยอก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 นางบ่ขี่
เป็นห่วงเมีย ย่านเหล็กสวกออกมา นั่นก็บ่ขี่เร็วก็สิฮอด6-7 โมงพุ่นล่ะค่อยๆไป ไปก็ไปเคลียร์เรื่องสถานที่ งานนั่นเปิดวง ทางอำเภอจังหวัดอันโน่นนี่นั่นโอ้ย พี่น้องก็เลยบ่ทันได้กล้าประกาศอย่างเป็นทางการปานใดนะคะ เรื่องงานเปิดวงนั่นล่ะ ตอนนี้ก็สิเลือกโชว์เลือกหยังได้พี่น้องว่าเฮาสิเอาหยังโอ๊ย ตื่นเห็นเนาะสมองนี่เนาะ เอาหยังมาโชว์ให้พี่น้องเบิ่งเนาะรอบนี้เนาะ ก็พยายามจะทำออกมาให้ดีที่สุดนะคะ ดีที่สุดดีที่สุด มื้อนี้แพรวพราวก็ได้ชุดใหม่2ชุด
เตรียมเบิ่งโชว์อลังการโลดพี่น้อง
นี่ลุย แต่นี่ลุยก็ได้ชุดใหม่มื้อนี้3ชุดแพรวพราวจัดมาให้เครื่องประดับอีกสร้อยข้อเครื่องประดับ3เซตมงกุฎ1มงแล้วก็ตุ้มหูหลายคู่อยู่พี่น้อง ว่าซื้อกำไลแขนให้ก็ยันใส่บ่หลม
โอ้ยคือสิเว้าคักแท้
ใส่แขนไม่ปอมันพอดีไง
บ่เป็นตาตบกันก่อนฮอดเรือนบ่
พอ เอา คือสิเก่งแต่ อีมันเก่งเก่งเลยอีลุยนี่ ถ้ามันบ่ลอยนี่มันยังเก่ง คันบ่ลอยกูว่าย่านแม่นนำตันตีคนฮอดหม้องอยู่เด้อ คือมื้อก่อน
เว้าบาป
บ่เว้าบาปบอกความจริง คุณพ่อหลับหรือยัง คุณพ่อ
กำลังทวนจะเริ่มทวนเพลงแล้ว
โอ้ยทองเบ้งแล้วล่าสุด
อ๋อ
โอ้ย
กับเพลงต้นเนาะ
คุณพ่อได้เพลงละเด้อคุณพ่อได้โจทย์เพลงใหม่แล้วล่าสุด
เร
คุณแม่ยังไม่ได้อะไรเลย
เรนูนคร
โอ้ยพี่น้อง
ที่นี้ทางที่มีหนทางไกล
ได้หยังบ่น้อมื้อนี้มันสิรับก่อนบ่คือจังห้องนอนนี่ดีเนาะ มันก็เหมือนห้องนอนนะคะทุกคน เจอเดือดอ่ะมึงเดือดโชว์บ่นั่น โอ้ยสาวเลือกโชว์ ก็รอติดตามนะคะว่าเราจะนำเสนออหย่างให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเด้อพี่น้องเด้อ
อลังการแน่นอนนะฮะรับรอง
เขาต้องรับรองไว้ก่อนความอลังการงานสร้างรับรองไว้ซะก่อน
แมน
หลังจากนั้นก็สิเกิดความกดดัน ระหว่างอัน แพรวพราวแล้วก็ผู้จัดการนิรุย ครูหนึ่งบอกเพิ่นไปว่ามื้ออื่นลง ซ้อม
บอกแล้วแล้วว่าเห็นแล้วรับมืออื่นเลยเพราะว่าเขาสิได้บอกกิ่งเวทีสองมือผลได้ทางเขาสิเปิดวง กะอันนี้เลย ถ้ามืออื่นเขาคุยแล้วแล้วกะถ้าได้แล้วเขาก็ตั้งเวทีให้เขาเจ้าไปตั้งเวทีไว้เลยคำมาสิเขาไปบอกกิ่งเลยสิจ้ะ
ฉันบอกให้เพิ่นกางเวทีอยู่ข้างเรือนน่ะซะก่อน หลังเรือน
ตามอะไร
หลังข้างเรือนหม้องสิเฮ็ดหอพักน่ะซะก่อน เพราะว่า เขาเจ้าสิได้ออกเน็กแอกหยังเพิ่มบ่อิหยังจั่งซี้นะ
อืม
บ่ทันจั่งย้ายไปเทื่อเดียว
อ๋อเริ่มปีคลิปแล้ว
คุณแม่กำลังถ่ายคลิปอยู่
ต้องตั้งไว้เลยเด้อนาง
ตั้งไว้อยู่ล่ะแต่ว่าหมายถึงว่าเอาไปกางไว้หั้นซะก่อน
สองมือให้เขาเจ้าเฮ็ดให้มันแล้วเลย
อืม
เพราะว่าสองมือน่ะต้องบอก
ว่าเดี๋ยวภาพปีคลิปเลยเหรอว่า
คัน25บ่ทันก็26
กดดันอย่างคักพี่น้อง
แต่ว่าฉันอยากได้ 25แล้ว
ท่านแล้ว
เออ
25คนก็สิมาหลายพร้อมเพราะว่า
25แล้วได้ประกาศแล้ว
เออ
ท่านนี้เราล่ะพี่น้อง รอดูรอชมเลย อลังการแน่นอนนะคะ เดี๋ยวเจอกันเด้อพี่น้องเด้อ เดินทางกลับบ้านสู่ยโสธรพรุ่งนี้รอชมคลิปคุณแม่กับน้องนาริตะนะจ๊ะตอนนี้ก็ เดินทางกลับบ้าน
นี่นั่น นี่เรื่องที่ประเทศปกติ
บ่บ่ทันเฮ็ด
ถึงบ้านแล้วก็จะรายงานนะคะ โอเค
เริ่ม
เดินทางปลอดภัยนะคะ
คนละเบิ้งคนละเบิ้งดี
บอกตัวเราเอง
40,000ล่ะ
บ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันสวัสดีค่ะ
บ๊ายบายค่ะ